หมอชลลี่ไพ่ The Key สวัสดีค่ะ การทำนายดวงประจำวันเป็นเพียงการทำนายจากหน้าไพ่เท่านั้น ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลหนึ่งบุคคลใด ฟังเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันของคนเกิดวันต่างๆ ตามช่วงที่หมอชลลี่ได้ทำนายไว้ และในช่วงท้ายคลิปก็จะมีเลขเด่นฝากให้ทุกท่านด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นค่าครูให้กับหมอชลลี่ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับการงานของผู้ที่เกิดในวันอังคารนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยคุณจะได้รับผลตอบแทนอย่างสมน้ำสมเนื้อค่ะทำงานหนักคุณก็จะได้รับข่าวดีในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีโอกาสดีๆในหน้าที่การงานอีกเยอะเลยค่ะ แต่ให้ระมัดระวังนะคะ ข้อบกพร่องบางอย่างที่อาจจะพลิกตาลปัตรทำให้คุณเนี่ยไม่ได้รับข้อเสนอดีๆในเดือนนี้ได้ เพราะฉะนั้นกลับไปทบทวนแล้วก็ไปรีวิวงานใหม่นะคะ ว่ามีจุดใดที่อาจจะต้องแก้ไขหรือว่าเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องให้คุณที่ต้องใช้จ่ายเงิน อาจจะเป็น เกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับไฟที่บ้าน ให้ระมัดระวังรอยรั่วดีๆนะคะ เป็นเรื่องที่ไม่น่ากังวลมากมายอะไรเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไพ่ออกมาค่อนข้างดี มีเกณฑ์ที่จะได้ใช้เงินไปเกี่ยวกับการพักผ่อน ไปสังสรรค์นะคะ แต่ก็มีค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆที่จะเกิดขึ้นในเดือนตุลาค่ะ ให้ระมัดระวังดีๆนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ มีความอึดอัดใจเกี่ยวกับเรื่องของอดีต หรือเรื่องเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นแล้วมันย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่าคิดมากค่ะ วิธีการแก้ปัญหาเนี่ยก็คือร่วมมือกันทั้งสองคนนะคะ มันจะทำให้ปัญหาเนี่ยถูกกำจัดไปได้อย่างถาวร แล้วก็จะสร้าง energy ดีๆให้กับความรักของคุณด้วยค่ะ ขอให้โชคดีตลอดเดือนตุลาคมปี 2565 ค่ะ ค่ะและเช่นเคยค่ะ ก่อนที่เราจะจากกันนะคะ หมอชลลี่ก็มีเลขมงคลมาฝากทุกๆท่านด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นค่าครูให้กับหมอชลลี่ด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ